ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dragon Raja ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวดัน หนึ่งร้อยสามสิบ ที่มีภาษาไทยชื่อว่า รหัส ท้องฟ้าทะเล ก็เริ่มกันเข้าไปที่ท้าดวลของเลเวลสามนะ เพราะว่าลงดันในรอบนี้ก็ลงกันอยู่แค่สาม ไอ ดี นะ สามจอจัดไปอย่าให้เสีย พอเริ่มเข้ามาในดันปุ๊บเนี่ย ท่านผู้ชมก็เห็นแสงที่มันเป็นด้านหน้าใช่ไหม เราก็อ่ะวิ่งไปรวมกันนะ พอวิ่งไปรวมกันครบทุกตัวแล้วก็จะมีบอสขึ้นมานะ เป็นบอสตัวที่หนึ่ง บอสในดันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะ บอสด้านหน้านี้ก็จะเป็นบอสตัวแรกนะ บอสตัวที่หนึ่ง ก็โจมตีอะไรแบบว่าปกติเลย ในความคิดส่วนตัวคิดว่าดัน เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะลงง่ายมากๆกว่าทุกดันเลยนะ ถึงแม้ว่าจะลงเป็นทีมก็ตาม ลงโคตรง่าย แป๊บๆ แป๊บๆ แบบว่าไม่ถึงสิบนาทีก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็โจมตีกันไปนะ ทุบๆ ตบๆ นะ เสร็จแล้วก็เก็บกล่องนะ เป็นอะไรที่น่าประทับใจอีกแบบนึงว่าพอเราเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแล้วเนี่ย เวลาเราเก็บกล่องมันก็จะไม่เหมือนดันเก่าๆที่เราเคยลงใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบกล่องที่แบบว่ารูปร่างฮารุฮาราหมาเห่าแห้งๆอะไรอย่างงี้ กิฟเก๋ยูเรกาสุดๆ ใน ในแบบว่าเกมเขาก็มีแบบว่าปรับเปลี่ยนราคาขายของการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครนะ มีแบบโหยขายราคาโคตรโหด พอเราจะไปโจมตีในตัวของบอสถัดไปเนี่ย เราก็วิ่งลงสะพานกันไป แต่อาจจะแบบว่าดีเลย์รอช้านิดนึงนะ เพราะว่าเล่นอยู่สามจอนะ ต้องอ่ะค่อยๆวิ่งกันไปทีละจอ บางคนคงคิดแบบเออสองจอแม่งก็ยากนะ สามจอโหมันนิ้วเข้าไปใหญ่ ถ้าอนาคตรวยเปี้ยงถูกหวยแม่งสักแบบสิบล้านนี้จะซื้อมาแม่งห้าจอเลย ห้าเครื่อง เล่นกันให้มือพันโมตัวเหล่งกันไป บริเวณด้านหน้าเนี่ยถ้าเราแบบว่าเข้ามาคนเดียวไม่ได้เข้าเป็นทีมมันก็จะมีแบบ monster ให้เราตีเนี่ยอยู่ประมาณสองตัว แต่นี่เรามาเป็นทีมใช่ไหมมันก็จะมีให้เราตีอยู่ประมาณสี่ตัว เทคนิคของการตี monster เนี่ยถ้าเราโจมตีแบบเข้าไปวิ่งตีๆอย่างเงี้ยคือ monster เขาไม่ตายนะ เราจะต้องแบบว่าถ้าในกรณีของของที่ต่ายเล่นเนี่ยเทคนิคก็คือแบบอีกสองตัวให้แม่งยืนเฉยๆเลย แล้วก็มีตัวหนึ่งเนี่ยเอาวิ่งวิ่งมานะ แล้วก็ตีถังนะ วิ่งแบบกระโดดเข้าไปในถังอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบ control สองจอไง ลองแบบว่าตัวผู้ชายก็วิ่งตัวนี้ก็วิ่งแบบวิ่งแบบทำยังไงก็ได้ให้แบบว่า monster มันวิ่งเข้ามาที่ถังแล้วถังก็ระเบิดใส่ทำให้เลือดลดครึ่งหนึ่งนะ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณสองรอบอ่ะ อันนี้ซ้อนสองตัวใช่ไหมพอถังระเบิดโต้มอ่ะเลือดที่เลือดที่เหลือของ monster ครึ่งหลอดเขาก็จะสิ้นชีวีกันไปนะ อันนี้ก็จะเป็น monster ตัวที่สามมาเราก็วิ่งมา อ่ะ อ่ะเข้ามาลูกเข้ามา ระเบิดหน้าชากันไป เฮ้ย อ่าเหลือครึ่งหลอดอ่ะเราก็วิ่งตีถังไป ถ้ามากันหลายคนแล้วคนเขาเป็นไงเขาก็จะช่วยช่วยเราตีนะ คนละตัวสองตัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลองพยายามวิ่งแบบว่ารอบๆดูนะ เผื่อจะมีแบบว่ากล่องให้เก็บเพิ่มอย่างงี้ ถ้ามันมีจริงๆก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยแล้วกันนะ แต่เท่าที่เดินๆนี่คือไม่เจอนะ เอาเฮ้ย วิญญาณหมีมาจากไหนเนี่ย อันนี้เป็น monster ตัวที่สี่นะ โอ้ย ฉันจะตายแล้วเลือดอยู่ครึ่งหลอด มานี่ come on baby come here เดี๋ยวตีถังก่อนนะ จะระเบิดให้หน้ามันยุบหัวหายขาดครึ่งเลย ต้มมา โอ้โหทำไมมันถึกจังเลยตัวเนี้ย นี่ขนาดลงเลเวลสามเนี่ย เลเวลห้านี่ไม่สิ้นชีวี หน้าจุ่ม ซอกพื้น คาเม็ดหิมะไปเหรอวะเนี่ย นี่ก็พยายามวิ่งนะสรรหา เฮ้ย มีกล่องมะวะ มีกล่องให้เก็บเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย บริเวณตรง ตรงแบบว่าด้านหลังนี้ก็ไม่เจอนะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วทุกคนเนี่ยก็วิ่งไปที่รวมกันที่ตรงกลางนะ มันจะมีแสงสีแบบทองทองนวลๆขึ้นนะ วิ่งกันไปวิ่งกันไปรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ มีกี่จอก็วิ่งกันเข้าไปโลก อ่า วิ่งเกาะกันเป็นก้อนขี้กันไปเลยเออ เรามาเป็นแก๊ง power puff นะ เรียกสั้นๆว่าแก๊งขาพับนะ เดินแล้วขาพับขาหักกันเลยฮะ อ่าบอสที่สองขึ้นแล้วนะ ก็ตุยกันไป โจมตีปู้ยี่ปู้ยำกันนะแบบว่านะ แป๊บๆบอสมองฮะ เอาเก็บกล่อง สังเกตว่าในดันเนี้ยเขาจะมีลูกศรสีออกชมพูชมพูอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม หรือเรียกแบบว่าแดงอ่อนนะ เราก็วิ่งตามลูกศรไป พอเราวิ่งไปเรื่อยๆขึ้นข้างบนเนี่ย ก็จะมีแสงข้างหน้าตรงนี้เนาะ อ่า เราก็วิ่งกันมาจุดนัดพบ รวมตัวกันนะ คาเฟ่หรูหราหมาเห่า อ่ะ จุดนัดพบ รวมแก๊งเดอะแก๊ง สายแบบว่าจักรแล้เปียกอะไรอย่างงี้ ตี monster จนรักแร้เปียก แป๊บๆนี่แบบว่าโหยังไม่ทันจะสูดขี้เต่าตัวเองนะคะ monster บอสเบิร์นี่ตายห่าแล้วอะไรอย่างงี้ แม่ลุงอบงอบังถือปืนแต่งชุดมาอย่างเฟี้ยว ควงกระบงกระบอก อันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่สามนะ พอหลังเราตีตายปุ๊บมันก็จะเป็นบอสใต้น้ำนะ บอสตัวสุดท้าย แต่บอสใต้น้ำไม่มีกรงไม่มีกล่องอะไรให้เก็บนะ กล่องกล่องที่เก็บก็จะมีจุดจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย มันจะมีแบบว่าแสงสีแดงกับแสงสีฟ้ากำลังคิดอยู่ว่าแสงสีแสงสีออกส้มๆนี่อาจจะแบบเวลาเราวิ่งลงไปอาจจะเป็นการเพิ่มการโจมตีหรือเปล่านะ ส่วนแสงสีฟ้านี่ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งไปแล้วมันช่วยอะไรนะ แต่คือแบบว่าลงเลเวลสามนี่แบบ easy easy หรือไว้รอบหน้านี่ลองห้าวแป้งลงเลเวลห้าดูดิ ว่าจะเป็นยังไงนะ ในคลิปนี้ก็เป็นการลงแบบทีมครั้งแรกนะ คือแบบว่าอะไรจะเกิดก็เกิดก็แก้ปัญหากันเฉพาะหน้ากันไปนะ อ่าวิ่งเข้าแสงสู่บอสสุดท้ายนะฮะ มาถึงปุ๊บนี่โอ้โห อยู่แบบว่าใต้น้ำโลก พิภพทะเลลึกอะไรอย่างงี้ เจอ น้องวาฬเพชฌฆาต ลูกตาไม่มีนะ โอ้โห เวลาเขาอ้าปากทีนี่กลิ่นแบบว่ารุนแรงเหม็นหึ่งห่าง แล้วก็ตีตีกันไปนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็จบสำหรับการรีวิวดันเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะ หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้รีวิวเกมใหม่ๆ หรือว่าอาชีพใหม่ๆในเกมนี้เลย ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปรีวิวอาชีพสำหรับเกมนี้นะ คิดไปคิดมาแล้วก็แบบ เออ มัน มันไม่มีเวลาตัดเนาะ เพราะว่าตัดคลิปพวกนี้มันไม่ได้เงินไง เราก็ต้องไปตัดคลิปของลูกคงลูกค้าที่เราได้เงิน มีเวลาว่างก็ค่อยมาตัดอะไรอย่างงี้ ก็ท่านผู้ชมก็ติดตามชมผลงานทั้งช่องเกมช่องนี้หรือว่าจะเป็นช่องท่องเที่ยว Vlog อะไรอย่างเงี้ยนะ ช่องหาที่ไปนะของต่ายกันได้นะคะ ก็มีลิงก์ติดตามแบบกดกันง่ายๆใต้คลิปนะ มีติ๊กตง TikTok แล้วก็ YouTube อีกช่องนึงอะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยอยากจะขิงนิดนึงนะ ตัวผู้ชายหลายวันก่อนได้ไอ้นี่มา พาหนะหัวใจ กำลังคิดเลยว่าเฮ้ยตัวละครผู้ชายแบบขี่แต่แบบกากๆตัวก็ไม่ได้เติมสักกะบาทก็มาได้แต่แบบอะไรก็ไม่รู้พาหนะกากๆฟรีๆใส่ๆอ่ะมาเหมือนกับแบบว่า จี เอ็ม เขาแจกเราหรือยังไงอะไรยังไงไม่ทราบนะ หรือว่าดวงมันจะได้ก็ได้อะไรอย่างงี้ ไปกดอะไรมาก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแบบว่ากิจกรรมสุ่มที่มันจะเป็นรูปจอยอ่ะเออไปกดมั่วๆแล้วได้มา แบบสายฟรีปาฏิหาริย์ในของฟรีอะไรอย่างงี้ แล้วก็วิ่งอวดกันสักนิดนึง ไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะรีวิวอะไรเกมไหนหรือยังเป็นเกมนี้อยู่ก็ไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชม บาย